ครับวันนี้พวกเราจะมาทำการทดสอบกำลังต้านแรงดัดของไม้นะครับ เราจะทำการตัดตัวอย่าง สอง นิ้วคูณสอง นิ้วแล้วก็ยาว สามสิบ นิ้วนะครับ เป็นจำนวน สอง ตัวอย่างนะครับ เมื่อตัดตัวอย่างแล้วเราจะนำตัวอย่าง มา วัดขนาดนะครับ หัวแล้วก็กลางท้ายนะครับ เฉลี่ย สาม ค่านะครับ กำหนดได้ทั้งด้าน B และ ด้าน D นะครับ หัวกลางท้ายมาเฉลี่ยกันนะครับ ก่อนที่จะชั่งน้ำหนักนะครับ ครับ จากนั้นเราจะวัดความยาวเพื่อกำหนดหาจุดกึ่งกลางแล้วก็ กำหนดเกจเล้งนะครับ โดยออฟเซ็ตเข้ามาทั้งหัวและท้ายนะครับ ด้านละ สองจุดห้า เซนนะครับ แล้วจากนั้นเราจะบันทึกค่านะครับ
จอร์จทำไมไอ้จอร์จกินน้ำเออตอนคอเปิด
อะไรนะ มันคืออะไร คอลลาฟิลแล้ว
เขาบอกว่ามันจะดีท็อกซ์อะไร
ไม่รู้เลย
แต่ว่ามัน
หลังจากที่เรากำหนดจุดเกจเล้งแล้วนะครับ ที่จะทำการทดสอบ ก่อนนำเข้าเครื่องทดสอบเราจะทำการชั่งน้ำหนักตัวอย่างนะครับทั้งสองตัวอย่าง
ให้เปิดก่อนได้กูลบหมดแล้ว โอ้ย
นำตัวอย่างมาเข้าเครื่องทดสอบนะครับ
เอา
จัดให้อยู่ในระยะเกจเล้งพอดีนะครับ แล้วเราก็ติดตั้งไดโอเกตเข้าไปนะครับ ตั้งตัวอย่างกับไดโอเกตเรียบร้อยแล้วครับ เราจะทำการทดสอบทันทีเลยนะครับ ยี่สิบ
ยิงออกไปอ๋อ
ผ่าน
ห้าสิบสี่
ผ่าน
เจ็ดสิบห้า
เดินมาเลยเดินมาเลย
ผ่าน
เก้าสิบแปด
ผ่าน
สิบสอง
ผ่าน
สามสิบสาม
ว่ายิง
ผ่าน
เจ็ดสิบเจ็ด
ไถ
ผ่าน
สองร้อยแล้วนะสองหนึ่งศูนย์
เอาเอาบอลอยู่ตรงนี้ได้ไงวะไม่มองเห็นบอล
ผ่าน
หกสิบ
ไปก็ต้องเป็นซองไหน
ผ่าน
แปดสิบห้า
ผ่าน
สิบ
โอ้ยเกอร์มึงไถอะไรของมึงเนี่ย
ผ่าน
สามสิบสาม
ผ่าน
หกสิบหกสิบเอ็ด
เกอร์มึงไถอะไรของมึงกูเห็นหลายครั้งละ
ผ่าน
แปดสิบเจ็ด
ไปแต่การแต่การ
ผ่าน
สิบสอง
ผ่าน
ยี่สิบเก้า
ผ่าน
ห้าสิบห้า
ที่ไหน อืมนั่นแหละห้าสิบห้านั่นเดี๋ยวค่อยดึงลงมา แล้วก็ต่อนี่เลยต่อนี่
ตรงนี้นะ
ใช่ต่อตรงนี้ไปเลย
ผ่าน
ไปล่างล่าง
แปด
อะไรแปด
เป็นรอบไม่แล้วครับ
ผ่าน
สามสิบ
ผ่าน
สี่สิบเจ็ด
ผ่าน
เจ็ดสิบห้า
ผ่าน
เจ็ดรอบใหม่นะ
ผ่าน
ยี่สิบสอง
ผ่าน
เจ็ดสิบเจ็ด
หนึ่งพันแล้วตอนนี้
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ปิดเลยไหมพี่
เราปล่อยคุณเลยก็ได้ดับแล้ว ขึ้นแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้นี่โยกโยกลงมาหมดเลยใช่ไหมครับพี่
อ่าพี่พี่พูดให้ฟังช่วงนี้ใช่ไหม
มันเริ่มยี่สิบ
ทำการทดสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ จนชิ้นตัวอย่างเราวิบัติแล้วเราจะ เราจะมา ตัดชิ้นส่วนที่ใกล้จุดวิบัตินะครับจำนวนสามท่อน เพื่อที่จะไปชั่งน้ำหนักหาความชื้นต่อไปนะครับ เมื่อตัดตัวอย่าง มาแล้วนะครับสามชิ้น ที่ใกล้ๆบริเวณวิบัตินะครับ เราจะมาชั่งน้ำหนักก่อนเข้าเตาอบนะครับ เพื่อหา water content หรือว่าความชื้นต่อไปนะครับ หลังจากที่ชั่งน้ำหนัก ก่อนเข้าตู้อบแล้วนะครับ เราจะนำตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างนะครับจำนวนหกชิ้น เข้า ตู้อบควบคุมอุณหภูมินะครับ ที่ประมาณแปดสิบองศาบวกลบห้าองศานะครับเป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากอบตัวอย่างนะครับครบยี่สิบสี่ชั่วโมง เราจะนำตัวอย่างออกไปชั่งน้ำหนักนะครับ นำออกมาวางพักไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับให้เย็นตัวสนิทนะครับ